สวัสดีค่ะนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วค่ะ อี พี ที่สามนะคะ ต่อเนื่องกันมาเลยตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนะคะการกำหนดนะการกำการเข้าไปเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องการใช้โปรแกรมเนาะ พร้อมกับการกำหนดบริษัทใหม่นะคะใน อี พี หนึ่งนะคะพอ อี พี สองนะคะ อี พี สอง จะเป็นการเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่การเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ก็คือการล้างข้อมูลทิ้งนะกรณีที่เราไปก๊อปข้อมูลเข้ามาเนาะ ทีนี้ อี พี ต่อไปคือ อี พี ที่สาม อี พี ที่สามเนี่ยเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นนะค่าเริ่มต้นนะ ดิฉันขอ แนะนำตัวนิดหนึ่งดิฉันเย็นจิตเมืองศรีนะคะ เป็นกรรมการบริหารของบริษัทเย็นจิตการบัญชีจำกัดค่ะตอนนี้ตั้งสำนักงานบัญชีอยู่ที่ ตำบลดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองชลบุรีนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ เป็นผู้ที่ รับจ้างทำบัญชีนะคะเป็นสำนักงานบัญชีแล้วก็ รับสอนโปรแกรม Express นะคะ แล้วก็วางระบบเกี่ยวกับโปรแกรม Express ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมอยู่นะคะโปรแกรมอยู่ที่ซึ่งผู้ที่ซื้อโปรแกรมมาจะใช้งานได้นะคะก็จะต้องแบบมีการกำหนดรายละเอียดต่างๆนะคะในโปรแกรมนะคะตั้งแต่ วิดีโอที่หนึ่งมาเลยนะคะดิฉันก็ให้ความรู้มาเรื่อยๆนะคะตอนนี้เป็นวิดีโอที่สามแล้วเป็นการกำหนดรายละเอียดกิจการนะรายละเอียดกิจการเนี่ยจะอยู่ที่เมนู เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม รายละเอียดกิจการนะคะ รายละเอียดกิจการก็จะพูดถึงเรื่องของการกำหนด โดยนำชื่อนะคะชื่อบริษัทที่เราจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ที่ตั้งนะคะแล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีมาทำการกำหนดเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เรากำหนดลงไปนี้ออกหัวบิลนะออกหัวบิลเช่นไปออกเป็นใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะใบ สั่งซื้อนะคะใบเสนอราคาอย่างเงี้ยค่ะเราต้องกำหนดรายละเอียดกิจการก็หมายถึงกำหนดรายละเอียดว่ากิจการเราชื่ออะไรนะคะตั้งอยู่ที่ไหนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอะไรเบอร์โทรเอ่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะการติดต่อสื่อสารกับเราเนี่ยช่องทางไหนนะคะที่จะให้มันไปออกที่อะไรคะออกที่หัวบิลนะออกที่หัวบิล สมมุติตอนนี้ดิฉันอยู่ในโปรแกรม Express นะอยู่ในโปรแกรม Express ก็เข้ามาสู่โปรแกรมนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็คีย์รหัสผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะ พอคลิกเข้ามาดิฉันจะไปบริษัทที่จะไปกำหนดหัวบิลเนาะอ่าเรียกว่าหัวบิลแล้วกันรายละเอียดกิจการ บริษัทนั้นคือบริษัทใหม่นะ เห็นว่าจะเห็นว่าบริษัทใหม่เนี่ยจริงๆแล้วดิฉันไปทำการ Copy ข้อมูลมาจากต้นแบบของบริษัท Express นะพอไป Copy ข้อมูลมาเรียบร้อยใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะมากำหนดชื่อนะคะชื่อในหัวบิล เมนูที่จะกำหนดชื่อในหัวบิลก็คือเมนูรายละเอียดกิจการนะรายละเอียดกิจการ เวลาที่เราเรียกเมนู การเข้าไปในเมนูเพื่อที่จะ พูดถึงเมนูของ Express เนื่องจากว่ามีเมนูซ้อนเข้าไปใช่ไหมข้อเจ็ด เริ่มระบบข้อหนึ่งกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆข้อหนึ่งรายละเอียดกิจการ เราเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็บอกว่าเวลาเรียกนะคะเราจะเรียกแบบทีละช็อตมันก็ทำให้แบบว่าการเข้าไปถึงตรงที่ที่เราต้องการจะต้องการจะเข้าไปมันมันช้าไปเราก็เลยเรียกตรงนี้ว่า เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง รายละเอียดกิจการเราจะพูดถึงเฉพาะ ตัวหนังสือของอะไรคะของตัวสุดท้ายของเมนูนะคะจะไม่พูด เจ็ดจุดหนึ่ง เริ่มระบบหนึ่งจุดกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆหนึ่งจุดรายละเอียดกิจการเราไม่เรียกแบบนี้เราเรียก เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง รายละเอียดกิจการเลยนะพอเราเข้ามาเราก็มาทำการแก้ไขให้เป็นตามที่เราจดทะเบียนนะคะกับกระทรวงพาณิชย์ไว้ว่าเราจดทะเบียนเนี่ยว่าบริษัทเราชื่ออะไรนะคะสมมติบริษัทดิฉันชื่อบริษัทใหม่จำกัดนะคะ บริษัทใหม่จำกัด นะ ที่ตั้งนะคะที่ตั้งเนี่ยพอดีเผอิญ วิดีโอที่แล้วมันมันสะดุดนะดิฉันได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นที่นี่นะคะที่นี่สมมติว่าที่นี่เลยคือที่ตั้งของดิฉันนะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะดิฉันก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยหรือยังคะเป็นของตามที่ดิฉันจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์อ่ะถ้าบอกว่าเรียบร้อยแล้วกด save ค่ะนะกด save นะคะกดกดปุ่มตกลง ตอนนี้น่ะ บริษัทใหม่จำกัดก็เกิดขึ้นพร้อมที่จะไปออกบิลใบกำกับไปออกใบเสนอราคาต่างๆได้แล้วนะสมมติดิฉันบอกว่าดิฉันจะออกใบเสนอราคานะก็มาที่ใบเสนอราคาเพิ่มข้อมูล นะ อ่าก็ enter ไป ใบเสนอราคาเสนอบริษัทการดานะบริษัทการดา ดิฉันก็ เสนอ เสนออะไรไปนะคะขายแอร์นะแอร์หนึ่งตัวราคาเท่าไหร่คะราคา สามหมื่น บาทอ่าสามหมื่น บาทอ่าดิฉันก็บอกว่าเสนอราคาไป สามหมื่น บาทนะคะ อ่าทีนี้ดิฉันก็โอนนะคะใบเสนอราคาไปเป็นใบสั่งขายนะโอนใบเสนอราคาไปเป็นใบสั่งขายนะคะ ติ๊กถูกนะคะเพื่อที่จะเหลือใบเสนอราคานี้ไว้เนาะ ดิฉันก็ enter ใบสั่งขายก็ให้โปรแกรมรันเลย รันเลขที่เอกสารให้เรา เราก็ตอบตกลง ตอนนี้แปลงใบเสนอราคานะคะ จากใบเสนอราคาที่หนึ่งไปเป็นใบสั่งขายก็คือใบ เอส โอ ที่หนึ่ง Sale Order นั่นเอง ตอบตกลงค่ะ พอเราตอบตกลงเสร็จคราวนี้ใบสั่งขายมันก็จะเกิดที่นี่แล้วนะคะ เป็นใบสั่งขายโดยเราไม่ต้องทำเรา copy มา ทีนี้เราจะเอาไปออกบิลขายเงินเชื่อนะ ก็ไปที่เมนูขายเงินเชื่อ แล้วก็เพิ่มข้อมูลนะ เพิ่มข้อมูล ขายให้กับการดานะคะ โดยอ้างอิงใบอะไรคะ ใบสั่งขายนะคะ ใบสั่งขายเครดิต สามสิบ วันนะคะ เราก็เลือกนะคะ ติ๊ก แล้วก็ตอบอะไรคะ ตอบตกลง แล้วก็กดปุ่มทำงานไปนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ใบกำกับภาษีแล้ว ซึ่งใบกำกับภาษีก็จะเอารายละเอียดกิจการที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่ก็คือบริษัทใหม่จำกัด เลขที่ หกสิบแปดทับห้าสิบสาม หมู่ หก ถนนบ้านเก่า ห้า ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เราต้องใส่ตำบล อำเภอ จังหวัดเนี่ย ตจุด อจุด จจุด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ เบอร์โทร เบอร์โทรต้องใส่โทรด้วยไหม ต้องใส่ด้วยนะคะ อันนี้เบอร์โทรไม่ใส่โทร มันออกมาไหม ไม่ออกนะคะ ไม่ออก อ้าว เราทำไงล่ะทีนี้ ไปแก้สิคะ แก้นะคะ การจะแก้ก็ปิดทุกอย่างเพื่อให้มันสะท้อนใหม่ ปิดแล้วก็เข้าไปที่การกำหนดรายละเอียดกิจการนะรายละเอียดกิจการแล้วเราก็ทำการแก้ไขนะ เบอร์โทรนะ เราต้องมีคำว่าโทร เราก็ใส่โทรเข้าไปค่ะ อ่า ใส่โทรเข้าไป แล้วก็เซฟข้อมูล อ่า เราไปเรียกดูใหม่สิคะเมื่อกี้ เราออกใบกำกับภาษีเนี่ย คำว่าโทรมาหรือยังนะ โทรมาหรือยัง มาหรือยังคะคำว่าโทรมาแล้ว เห็นไหมคะ อ่า มาแล้วก็ถูกต้องนะคะ ใบกำกับเอกสารออกเป็นชุดเนาะ อ่า แล้วทีนี้ออกใบกำกับเสร็จแล้วไปออกใบเสร็จรับเงินล่ะนะ ออกใบเสร็จรับเงินสมมตินะคะ ดิฉันก็ไปรับชำระหนี้ ก็ออกใบเสร็จรับเงินเนาะ ใบเสร็จรับเงินวันที่เท่าไหร่คะ ใบเสร็จวันที่สมมติยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดนะ ดิฉันออกใบเสร็จรับเงิน นะ ก็เลือก ไอ วี ขึ้นมา ไอ วี ก็คือใบที่เราขายเงินเชื่อเพื่อรับชำระเงินนะฮะ ตอนนี้เรารับชำระเป็นอะไรคะ รับชำระ เอ่อ ตอนนี้รับชำระเงิน เรายังไม่บอกว่าเรารับชำระเป็นอะไร นี่ เราบอกชำระว่าเราชำระเป็นอะไร เป็นเงินสด เราก็ใส่เงินสดลงไปนะ เงินสดลงไป แล้วก็เซฟข้อมูล อ่า เท่านี้เราก็ได้ใบอะไรคะ ใบเสร็จรับเงินแล้ว เราจะเห็นว่าพอเราคลิก preview ที่เครื่องปริ้นเราก็จะได้ชื่อบริษัทตามที่เรากำหนดรายละเอียดกิจการ คือบริษัทใหม่จำกัดเลขที่นะคะ ที่ตั้งบริษัทเราเบอร์โทรศัพท์เลขประจำตัวผู้เสียภาษีสำนักงานใหญ่หรือสาขา อันนี้คือใบเสร็จรับเงิน ก็ครบทุกประการเลยใช่ไหมคะ ออกใบเสร็จให้เราก็ได้ ออกใบกำกับให้เราได้ไหม ได้นะคะ ออกใบกำกับ ออกใบกำกับให้เราก็ได้ออกใบเสร็จให้เราก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดกิจการสำคัญไหมสำคัญมากเลยถ้าคุณน่ะพิมพ์ผิดคุณว่าใบกำกับออกผิดไหมผิด ใบเสร็จออกผิดไหมผิดผิดทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราอย่าพิมพ์ผิดนะคะเราอย่าพิมพ์ผิดนะอ่าเพื่อที่จะให้เรายังไงคะ เราเอามาใช้แบบสำหรับแบบส่งให้ลูกค้าเราจะได้ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องเปลืองกระดาษปริ้นหลายรอบใช่ไหมคะไม่ต้องเปลี่ยนเปลืองกระดาษปริ้นหลายรอบไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จใบกำกับก็ต้องใช้หัวที่รายละเอียดกิจการทั้งสิ้นในการออกถูกไหมคะในการออกเนาะ ออกเอกสารนะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีนะคะ ไอ วี อ๋อเข้าใจละ ของเขาอันนี้เอกสารออกเป็นชุดมันก็เลยมีใบเสร็จด้วยเนาะอ่าเป็นใบกำกับเห็นไหมคะใบกำกับ แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะ กำหนดได้ที่ไหนคะเมนูไหนอันนี้ทบทวนรายละเอียดกิจการนะรายละเอียดกิจการเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าหากเรากำหนดผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันถ้าเกิดบริษัทเราอ่ะเกิดไปจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงที่อยู่บริษัทแล้วคะ เราก็ต้องมาแก้ที่นี่นะมาแก้ที่นี่นับตั้งแต่วันที่เปลี่ยนเป็นต้นไปแต่เวลาเราแก้มันแก้ย้อนหลังด้วยนะคะอันไหนที่เราปริ้นแล้วเราอย่าปริ้นอีกนะถ้าอันไหนที่เรายังไม่ได้ปริ้นนะเราอ่ะจะต้องแบบดูเรื่องช่วงของวันที่เราเองว่าวันที่ไหนถึงไหนที่เป็นเลขที่เลขที่ตั้งเก่านะคะส่วนวันที่ไหนเป็นต้นไปที่จะเป็นเลขที่ใหม่เราค่อยเข้ามาเปลี่ยนนะคะอย่าลืมว่าถ้าสมมติว่าปีไหนมีการเปลี่ยนที่อยู่บริษัทอะเวลาที่เราทำงานมายังไม่ถึงวันที่ที่เราเปลี่ยนที่ตั้งบริษัทหรือที่อยู่บริษัทเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนพอหลังจากนั้นอะพอเวลาเรามาเปลี่ยนที่รายละเอียดกิจการเปลี่ยนที่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะเปลี่ยนที่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยเราค่อยทำงานหลังวันที่ที่เราเปลี่ยนต่อไปนะให้ระวังด้วยนะคะเพราะว่าบางคนที่ย้ายกิจการแล้วลืมเปลี่ยนแล้วไปออกหัวบิลไปที่อยู่เก่าโอ้โหคราวนี้แหละได้ตามแก้กันละนาวเลยนะคะลูกค้าเอาไปใช้งานผิดในส่วนที่เป็นนัยยะไหมผิดอย่างแรงนะผิดอย่างมากๆเลยก็ไม่ได้นะคะไม่ได้นะตรงนี้ก็ให้ระวังด้วยนะให้ระวังด้วยนี่คือรูปแบบของรายละเอียดกิจการใช่ไหมคะสำคัญไหมสำคัญมาก ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามดิฉันจะพยายามทำวิดีโอให้เป็นช็อตสั้นๆแต่ให้ความรู้มากๆนะคะให้รู้แบบการเเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงถ้าสมมติเป็นกรณีที่เราไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงเนาะว่าเราทำไงก็คือเหมือนกรณีเปลี่ยนที่อยู่หรือแม้แต่เปลี่ยนชื่อบริษัทก็เหมือนกันเปลี่ยนชื่อบริษัทจากบริษัทใหม่เป็นบริษัทอื่นอย่างเงี้ยไปจดทะเบียนเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยใช่ไหมคะพอเราเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตามนะเออสมมติดิฉันนะเปลี่ยนชื่อบริษัทนะ เป็นบริษัทอะไรคะเป็นบริษัทเย็นจิตอย่างเงี้ย อ่าเป็นบริษัทเย็นจิตนะคะ จำกัดแล้วเซฟข้อมูล อ่า ตอนนี้เราเปิดค้างไว้มันยังไม่เปลี่ยนมันยังเป็นบริษัทใหม่อยู่ดิฉันก็ต้องปิดทุกอย่างให้มันอัปเดตใช่ไหมฮะปิดให้มันอัปเดตใหม่ ปิดอัปเดตเลย พอปิดเสร็จทีนี้เราเข้าไปปิดปริ้นอะไรคะใบกำกับดู นะไปปริ้นใบกำกับดู เห็นไหม บริษัทก็จะเป็นบริษัทเย็นจิต นะใบเสร็จก็จะเป็นบริษัทอันนี้ใบใบเสร็จถ้าใบกำกับเพราะว่าเอ้ยใบเสร็จมันเป็นเอกสารออกเป็นชุดเนาะมันก็เลยมีทั้งใบเสร็จและใบกำกับเห็นไหมคะมันก็จะเป็นบริษัทเย็นจิตเลยถ้าเราเปลี่ยนที่อยู่มันก็เปลี่ยนให้เราด้วยนะคะมันก็เปลี่ยนทุกหน้าให้เราด้วยนะคะอ่าคือหมายถึงว่าเราเปลี่ยนที่อยู่อยู่ที่ที่รายละเอียดกิจการที่เดียวที่มันก็เปลี่ยนตามนะมันก็เปลี่ยนตามนะอันนี้ฉันไปเปลี่ยนที่อยู่ให้ดูเนาะ เปลี่ยนรายละเอียดกิจการดิฉันเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นเอ่อหกสิบแปดอย่างเงี้ยเอ่อทำห้าสาม สมมติไปย้ายไปอยู่หมู่เจ็ดอย่างเงี้ยเออเลขที่ตั้งเปลี่ยนใหม่ไหมเปลี่ยนใหม่สมมตินะไปอยู่แปดสิบทับเก้าสิบหมู่เจ็ดนะฮะเอ่ออำเภอเมืองชลบุรีเหมือนเดิมนะแต่ประมาณนี้เปลี่ยนประมาณนี้นะฮะด้านล่างดิฉันขอไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับนะฮะ เราก็บอกว่าเราเปลี่ยนแบบนี้ พอเรามาดูหัวบิลเราที่ออกใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีมันเปลี่ยนให้ไหมเปลี่ยนด้วยนะคะเปลี่ยนทุกใบเลยมันก็จะเป็นแปดสิบทับเก้าสิบหมู่เจ็ดบ้านเก่าห้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะเปลี่ยนให้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนกลับให้มันเหมือนเดิมเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ย้ายเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะเป็นบริษัทอะไรคะบริษัทใหม่ใช่ไหมอ่า บริษัทใหม่ ที่อยู่ก็หกสิบแปดทับห้าสามใช่ไหมคะหมู่หกนะคะ แล้วก็เซฟข้อมูล พอเซฟเสร็จตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบริษัทใหม่นะฮะแล้วในหัวบิลเราก็เป็นบริษัทใหม่ใช่ไหมบริษัทใหม่ คือเปลี่ยนเป็นล่าสุดเป็นล่าสุดก็เป็นบริษัทใหม่จำกัดนะฮะ ใบเสร็จรับเงินอันนี้เป็นแบบฟอร์ม New Report เนาะก็จะเอกสารออกเป็นชุดมีทั้งใบเสร็จและใบกำกับนะฮะอยู่ในชุดเดียวกันนะฮะแล้วก็ให้หลายฝ่ายด้วยอย่างต้นฉบับใบเสร็จอันนี้ให้ลูกค้านะฮะไม่ใช่ใบกำกับภาษีถ้าเอกสารออกเป็นชุดนะฮะแล้วมีใบแรกไม่ใช่ใบกำกับเราต้องระบุด้วยว่าไม่ใช่ใบกำกับเพราะใบแรกใบนี้เป็นใบอะไรเป็นใบเสร็จนะฮะต้องระบุด้วยว่าไม่ใช่ใบกำกับและเป็นต้นฉบับใบเสร็จนะพอใบที่สองนะคะเป็นใบเสร็จเป็นสำเนานะคะก็ยังไม่ใช่ใบกำกับอยู่ พอใบที่สามนะคะเป็นใบกำกับสินค้าถ้าใบกำกับภาษีต้องระบุด้วยว่าต้นฉบับนะต้นฉบับใบกำกับนะฮะมีคำว่าเอกสารออกเป็นชุดเพราะว่าแต่ละชุดเนี่ย wording ข้อความหน้าตาไม่เหมือนกันนะฮะอ่าแต่มีชุดใบกำกับอยู่ด้วยก็เลยต้องลงเป็นเอกสารออกเป็นชุดนะคะใบกำกับสินค้าถ้าใบกำกับภาษีเป็นสำเนาสำหรับลูกค้านะฮะ สำเนาสำหรับลูกค้าแล้วก็สำเนาสำหรับฝ่ายบัญชีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ หัวบิลนะคะก็คือรายละเอียดกิจการตรงนี้สำคัญมากไหมสำคัญนะคะเมนูไหนคะที่เป็นรายละเอียดกิจการเมนูไหนทบทวนทบทวน เมนูไหนคะ อ่า แปดจุดหนึ่งจุดอะไร จุดหนึ่งรายละเอียดกิจการนะ แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งรายละเอียดกิจการนะคะคือมาจากตัวนี้นะ มาจากอันนี้นะคะหัวบิลเราอะ มาจาก แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง รายละเอียดกิจการนะ ดูดูมุมตรงนี้กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆรายละเอียดกิจการมันก็บอกเริ่มระบบกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆแล้วก็รายละเอียดกิจการเลย นี่แหละค่ะก็จะได้อันนี้มา พอเราได้แบบชื่อที่ตั้งบริษัทนะคะอย่าลืมนะถนนตำบลอำเภอใส่แบบเต็มอัตราศึกเลยนะคะถนนก็ถอจุดบ้านเก่าห้าเลยตำบลก็ตอจุดดอนหัวฬ่ออำเภอก็อจุดเมืองชลบุรีจังหวัดก็จังหวัดก็จอจุดชลบุรีรหัส ไปรษณีย์สองหมื่นนะไปรษณีย์สองหมื่นเบอร์โทรก็มีอะไรคะมีคำว่าโทรนะมีคำว่าโทรนะคะเพื่อที่จะให้มาออกในหัวบิลเป็นโทรถ้าเราไม่ใส่คำว่าโทรมาออกในหัวบิลเป็นอะไรศูนย์สองโอ้ศูนย์สองใช่เหรอ เฮ้ยเบอร์ผิดนะเบอร์ผิดอ่าเบอร์ผิดทำไงคะแก้สิคะแก้นะคะอ่าสมมุติดิฉันเป็นอ่าเบอร์ส่วนตัวนะเป็นเบอร์ส่วนตัวนะคะ อ่าศูนย์แปดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์ขีดแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะเบอร์ส่วนตัวเลย เสร็จแล้วเบอร์แฟกซ์ไม่มีด้วยอ่าไม่มีเบอร์แฟกซ์ไม่มีก็ลบออกไปเลยค่ะไม่มีนะลบออกไปเลย แล้วก็ทำไงคะเซฟข้อมูล ตอบตกลงตอนนี้เราจะให้มันอัปเดตให้ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเห็นไหมไม่อัปเดตเราจะให้อัปเดตให้ทำไงคะ ปิดไปก่อนแล้วค่อยเรียกใหม่ค่ะเรียกใหม่ เรียกใหม่มันก็จะอัปเดตเป็นอะไรคะเป็นโทรศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์เบอร์แฟกซ์เอาออกไหมเอาออก เบอร์โทรน้อยไปนะเบอร์โทรใส่สองเบอร์เลยทำไงคะไปกำหนดรายละเอียดกิจการแล้วใส่เบอร์โทรใหม่ไหมใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่มนะใส่เพิ่มนะคะใส่เพิ่มไปอืม อ่าใส่เพิ่มเป็นอะไรล่ะ เพิ่มนะคะศูนย์ แปด เก้าขีดห้าสองสามขีดสามสามศูนย์สี่ แล้วก็เซฟข้อมูล อ่านะ อ่า เรา ก็แบบเพิ่มนะไปดูหัวบิลเราคราวนี้มันเพิ่มไหมนะเพิ่มไหม เพิ่มไหมคะเพิ่มนะเพิ่มเราทำจนกว่ามันจะถูกต้องนะคะเออคำว่าสำนักงานใหญ่สมมติเกิดเราไปเผลอนะเราไปเผลอเราไปทำไง เราไปทำไงไม่รู้ไปกำหนดเป็นสาขาลืมคือไปก๊อป Express มาแล้วลืมแก้ Express บอกว่าไงตอนเราก๊อปเข้ามาเขาบอกสาขาสอง อ่าพญาไทอ่าสาขาสองแล้วก็พญาไทด้วยเขาบอก อันนี้คือ Express นะเราไปก๊อปบริษัท Express มามันเป็นอย่างเงี้ยเวลาไปออกในหัวบิลเรามันออกไงคะ ไปออกไง มันก็ออกตามก๊อปมาเลยค่ะออกตามก๊อปออกผิดมาเลยเห็นไหมมันก็บอกสาขาสองเลย สังเกตดูเมื่อกี้เราเติมสาขาเราเติมเลขสองเฉยๆแต่เวลามันออกหัวบิลเนี่ยมันจะใส่อะไรคะ ใส่เลขศูนย์สี่ตัวให้เราอัตโนมัติอ่าไปดูนะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้พิมพ์ศูนย์นะอ่ารายละเอียดกิจการเนี่ยเราพิมพ์อะไรคะรายละเอียดกิจการ เราพิมพ์เลขสองเฉยๆนะเนี่ยเลขสองเฉยๆแต่เวลามันออกหัวบิลมันออกอะไรคะศูนย์สี่ตัวแล้วก็เลขสองนะคะเอาเอ่อชื่อย่อพญาไทมันออกด้วยไหมไม่ออกนะไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราบอกว่าถูกไหมเนี่ยสาขาสองไม่ใช่ ของเราเป็นสำนักงานใหญ่มันผิดค่ะมันผิดนะผิดแล้วก็แก้กลับคืนค่ะให้เป็นสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่คือสาขาไหนสาขาศูนย์จำไว้ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ศูนย์ตัวเดียวถ้าเป็นสาขาหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ต้องใส่ศูนย์สี่ตัวหน้าสาขานะคะใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยแต่ในใบกำกับเนี่ยมันจะไปเติมศูนย์สี่ตัวไปเติมศูนย์ตามหลักที่มันไม่มีตัวเลขให้เราถ้าสมมติเกิดมันเป็นสาขาที่ร้อยล่ะคะ สมมติเป็นสาขาที่หนึ่งร้อย อ่ามันมีได้ห้าหลักถูกไหมสมมตินะทำเป็นสาขาที่หนึ่งร้อยอ่าคุณดูนะเป็นสาขาที่หนึ่งร้อยมันจะขึ้นยังไงนะ ขึ้นยังไงคะ มันก็เติมศูนย์สองตัวเข้าไปข้างหน้าให้เราเป็นสาขาที่หนึ่งร้อยไง อ่าเราไม่ได้ไปเติมแบบเลขศูนย์เข้าไปให้มันสองตัวเลยมันทำเองนะคะถ้าเป็นสำนักงานใหญ่เนี่ยเราเติมคำว่าอะไรคะเลขศูนย์ลงไปมันจะแปลความให้เลยว่าเป็นสำนักงานใหญ่อ่าจริงไหมจริงไหมนะคะ ดิฉันบอกกำหนดค่าเริ่มต้นรายละเอียดกิจการ ดิฉันก็ไปแก้เพราะว่าของตัวเองเนี่ยของดิฉันเป็นสำนักงานใหญ่ไม่มีชื่อสาขาไม่มีชื่อย่อสาขาก็เซฟข้อมูลไปเลยแล้วตอบตกลง ทีนี้ไปดูอะไรคะไปดูใบกำกับอีกนะคะใบกำกับมันก็จะออกมาเลยว่าเป็นสำนักงานใหญ่ ใบกำกับไม่ออกว่าเป็นศูนย์นะเราใส่ศูนย์ที่รายละเอียดกิจการแต่ใบกำกับออกเป็นสำนักงานใหญ่ ถ้าเราใส่เลขสาขานะคะที่รายละเอียดกิจการใส่ว่าสาขาหนึ่งนะคะสาขาหนึ่งบางคนสำนักงานใหญ่คือสาขาหนึ่งไม่ใช่นะสำนักงานใหญ่อะคือสาขาศูนย์นะคะสาขาศูนย์นะสำนักงานใหญ่นะคะถ้าเราใส่นะเลขตรงนี้ว่าศูนย์ ก็คือชื่อสาขาเป็นศูนย์ตรงนี้จะออกว่าสำนักงานใหญ่ แต่ถ้าเราใส่ว่าหนึ่งปุ๊บตรงนี้จะออกเป็นศูนย์สี่ตัวแล้วก็เลขหนึ่งชื่อย่อไม่ออกนะคะชื่อที่เป็น wording เนี่ยไม่ออกนะข้อความนะอ่าถ้าเราเปลี่ยนที่อยู่ใช่ไหมคะเปลี่ยนที่อยู่เราเปลี่ยนที่อยู่เสร็จนะคะแล้วเราออกจากโปรแกรมก่อนแล้วกลับเข้ามามันจะเป็นที่อยู่ใหม่นับตั้งแต่เราเปลี่ยนแล้วมันก็ย้อนหลังด้วยนะคุณ สมมุติเราเปลี่ยนที่อยู่วันที่ยี่สิบสาม เอ่อยี่สิบสามกรกฎาคม <coughs> ขอโทษ ยี่สิบสาม กันยาหกแปดเนี้ย อ่ามันก็จะเปลี่ยนที่อยู่มาตั้งแต่นู้นหนึ่งมกราคมหกแปดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงที่เราทำงานอยู่ก่อนวันที่ยี่สิบสามก่อนที่วันวันที่เราจะย้ายย้ายบริษัทนะฮะเรายังต้องใช้ที่อยู่เก่าอยู่ที่อยู่เก่ามันก็จะเลยไปจนถึงงวดที่ยี่สิบสี่นะคะเพราะ Express มันมีทั้งหมดยี่สิบสี่เดือนใช่ไหมในหนึ่งโฟลเดอร์มียี่สิบสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาหกเก้าเลยมันก็จะเป็นที่อยู่ที่อยู่เก่าเรานะฮะพอเราอ่ะมาเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนที่ตั้งบริษัทวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกแปดใช่ไหมตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกแปดเนี่ยเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนทั้งไปข้างหน้าก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาแล้วเปลี่ยนตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมย้อนลงไปถึงหนึ่งมกราเลยนะมันเปลี่ยนอย่างนั้นให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนบริษัทเนี่ยให้เราระวังเรื่องที่อยู่ด้วยเพราะมันมีผลของการออกอะไรคะออกใบกำกับออกใบเสร็จรับเงินเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเบอร์โทรเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนสาขานะฮะเปลี่ยนสาขานะคะก็ด้วยนะคะก็ด้วยนะคะอืม มันที่อยู่ตรงเนี้ยจะได้แค่หนึ่งหัวเท่านั้นหนึ่งหัวเท่านั้นถ้าเราถามบอกว่าเอ้าแล้วที่ไปออกหัวบิลน่ะไปออกหัวบิลถ้าเกิดเรามีสาขาหนึ่งสาขาสองเราทำไง wording ตรงนี้สาขาหนึ่งสาขาสองเราต้องทำเข้าไปข้างในเอาเองนะฮะทำเข้าไปข้างในเอาเองดิฉันกลัววิดีโอมันจะยาวไปอันนั้นมันเป็น special มันเป็นพิเศษนิดนึงจะเป็นเรื่องของการทำฟอร์มเนาะเป็นทำแบบฟอร์มเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เอาตามที่แบบว่ามันควรจะเป็นสำหรับ basic ซึ่งคนส่วนใหญ่เกิดมากที่สุดก็คือสำนักงานใหญ่ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว ครั้งต่อๆไปหลังครบห้าสิบแปดวิดีโอดิฉันจะมาเจาะ Special Express แล้วเจาะ Special Express ไปเรื่อยๆนะคะในส่วนที่มันเริ่มจะเริ่มจะอะไรคะเริ่มจะแพรวๆขึ้นประมาณนี้เริ่มจะแบบเอ่อมีอะไรที่แตกต่างจากที่บรรยายนะแต่ห้าสิบแปดวิดีโอนี่คือพื้นฐานที่สำคัญมากเลย มันไม่ใช่พื้นฐานธรรมดามันเป็นพื้นฐานที่เจาะลึกด้วยนะคะที่ดิฉันเนี่ยได้มาจากประสบการณ์แล้วเอามาถ่ายทอดแล้วก็จะลงไปในกี่แพลตฟอร์มของตัวเองคะลงไปใน TikTok นะลงไปใน TikTok ดิฉันมี TikTok นะคะลงไปใน TikTok ด้วยก็คือ TikTok เย็นจิตเมืองศรีนะคะเย็นจิตเมืองศรีฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ลงไปใน Facebook นะลงไปใน Facebook นะคะ Facebook ก็มีทั้งเพจนะคะ มีทั้งเพจเกี่ยวกับการสอนด้วยนะคะเพจการสอน Express สอน Love Auto Key หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาเพจนะคะวางระบบบัญชีสอนทำบัญชีสอน Express สอน Love Auto Key นะคะ by พี่ตุ๋ยเย็นจิตนะคะอีกเพจหนึ่งของดิฉันก็จะเป็นจดบริษัทนะคะทำบัญชีนะคะทำบัญชีเนาะอันนี้เป็นจดบริษัทบัญชีและภาษีครบวงจรรับทำบัญชีวางระบบนะคะบัญชี by พี่ตุ๋ยเย็นจิตนะคะแล้วก็มี Facebook นะ Facebook ของดิฉันก็เป็น Facebook ตุ๋ยเย็นจิตนะคะ พร้อมกันนั้นก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ด้วย Facebook ก็เป็นตุ๋ยขีดเย็นจิตเมืองศรีนะคะอ่า โลโก้ background อาจจะคล้ายๆกันกับเพจนะคะเพราะว่าเป็นช่องจริงๆก็ช่อง แต่ช่องเดียวกันนะคะ ก็ YouTube นะคะ YouTube ก็จะเป็น เย็นจิตนะคะ ก็จะเป็นเย็นจิตการบัญชีนะ YouTube นะคะช่องของดิฉันจะเป็นเย็นจิตการบัญชีในนี้ก็จะมีวิดีโอลงให้หลายส่วนเหมือนกันรวมทั้งวิดีโอที่บันทึกในวันนี้ด้วยก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ลงมา ศูนย์หนึ่ง การเตรียมความพร้อม ศูนย์สอง นี่การเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ในโปรแกรม Express นะคะอันนี้ดิฉันก็ลงมาให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะคะใครที่บอกว่าใช้ Express แล้วมันยากไม่จริงค่ะอ่านะคะมาดูที่ดิฉันบรรยายไว้นะคะจะมีทุกครบทุกวิดีโอเลยดิฉันจะบรรยายไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าสิบแปดวิดีโอนะอ่าคือวิดีโอ Express ในหน้าเว็บไซต์ Express นะแต่ดิฉันเนี่ยบรรยายเองนะไม่ได้แบบไปเอาวิดีโอเข้ามาเปิดเนาะบรรยายเองนะเนื้อหาอาจบางส่วนอาจจะเอามาจากวิดีโอบ้างนะคะแต่ว่าก็เป็นเนื้อหาที่ตัวเองทำลงไปใน Excel เองนะคะโดยไม่ใช่ Express ทำนะดิฉันทำเองนะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันก็บรรยายนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ที่ใช้งานนะเริ่มสตาร์ทได้ใช้งานเลยได้มีที่ดูนะคะว่าใช้งาน Express ไปกำหนดยังไงกำหนดหัวบิลยังไงเปลี่ยนแปลงที่อยู่บริษัทยังไงนะคะเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรอีเมลเปลี่ยนที่ตั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนชื่อบริษัททำยังไงบ้างนะคะใส่สาขานะคะใส่สำนักงานใหญ่ใส่สาขามันไปออกในหัวบิลยังไงนะอ่านะคะโอเคก็ วิดีโอที่สามก็น่าจะประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทั้งช่องทางของเอ่อ Facebook นะคะเอ่อ Facebook แล้วก็ช่องทางของอะไรคะช่องทางของ TikTok ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ